จิตกรออนแอร์
อีกขั้วหนึ่งก็จะขายทักษิณครับ เหมือนเป็นเจ้าของพรรค เหมือนเป็นพระภูมิเจ้าที่ ขาดสิ่งนี้พรรคเพื่อไทยก็จะจบเฮไปไม่ต่างจากพลังประชารัฐที่ไม่มีประยุทธ์ คุณสุรวิทย์วีรวรรณเขียนคอลัมน์หนึ่งความคิด บทความชื่ออยากให้ทักษิณกลับบ้าน จินตนาการที่แตกต่างระหว่างสองขั้ว เขียนดีมากครับ เตือนสติทุกคนว่า เวลารวมฝูงกันก็จะมองเห็นโลกมุมเดียวคือมุมที่พวกตัวเองช่วยกันชี้ชวนกันดูเอออห่อหมก แล้วก็คิดว่านั่นจริงที่สุดแล้ว เป็นความจริงหนึ่งเดียว ที่ไหนได้มันมีโลกอีกซีกหนึ่งที่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็มอง และมองต่างไปจนบางเรื่องต่างไปแทบจะสิ้นเชิงอะครับ อยากให้ทักษิณกลับบ้านจินตนาการที่แตกต่างระหว่างสองขั้ว คุณสุรวิทย์วีรวรรณเขียนไว้ว่าแม้คนไทยจะมีความเห็นต่างทางการเมือง จนกลายเป็นความแตกแยก แต่ที่คนไทยทุกสีเสื้อคิดเหมือนกันก็คืออยากให้ทักษิณกลับบ้าน อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งเถียงนะครับ คนไทยทุกกลุ่มคิดตรงกันครับ ว่าอยากให้ทักษิณกลับบ้าน แต่คิดคนละมุม หวังกันคนละอย่างครับ คุณสุรวิทย์บอกว่าแม้คนไทยจะมีความเห็นต่างทางการเมืองจนกลายเป็นความแตกแยก แต่ที่คนไทยทุกสีเสื้อคิดเหมือนกันคืออยากให้ทักษิณกลับมาเมืองไทย และทำไมเมื่อใครก็อยากให้ทักษิณกลับมาแต่ทำไมทักษิณยังไม่กลับมา ก็คงต้องตอบว่าเพราะทักษิณไม่อยากกลับบ้านมาติดคุกนั่นเอง ปัจจุบันทักษิณมีคดีที่ศาลจำคุกไปแล้วรวมสิบสองปี หมดอายุความแล้วหนึ่งคดีก็คือคดีที่ดินรัชดาที่ศาลสั่งจำคุกสองปี รวมยังเหลือโทษจำคุกทั้งสิ้นสิบปี ซึ่งไม่มีวันหมดอายุความ เนื่องจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุไม่ให้นับเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความ และไม่ให้นำประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบแปด มาบังคับใช้ คดีของทักษิณนั้นแม้จะเกิดขึ้นในยุครัฐประหารของบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ที่การพิจารณาคดีก็ขึ้นสู่ศาลปกติ มีทั้งที่ศาลสั่งจำคุกและยกฟ้อง ดังนั้นจะบอกว่าศาลพิจารณาด้วยความไม่เป็นธรรมก็คงไม่ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีบางคดีที่ยังค้างคาอยู่ในชั้นของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปอปอช.ทักษิณพูดในคลับเฮาส์ว่า สิ่งที่ผมต้องการก็คือหนึ่ง อยากไปเลี้ยงหลาน สอง ใครเป็นรัฐบาลก็ช่าง ถ้าอยากให้ผมช่วยคิดแก้ไขหรือเป็นที่ปรึกษาพร้อมเสมอไม่คิดเงิน สาม จะรับจ้างบรรยาย ใครเชิญไปไหนก็ไปขอแค่โอเลี้ยงแก้วหนึ่งพอ กินในคุกเถอะนะโอเลี้ยงอ่ะ <laughs> สี่ ผมจะไปชวนบรรดาเศรษฐีในเมืองไทยมาลงขันส่งเสริมสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ ห้า อยากจะทำแอปพลิเคชันเพื่อช่วยเหลือประชาชน และหก อยากทำนุบำรุงศาสนาหูยใจบุญ พ่อพระเวสสันดร อันนี้น่าจะเป็นพระเวสสันดานมากกว่านะครับ ทักษิณบอกว่าหวังว่าปีหกห้าผมจะเป็นของขวัญให้คนไทย ไปทำงานรับใช้คนไทยและประเทศไทย และไปช่วงไหนเมื่อไหร่ ผมจะกระซิบบอกน้องอิงคนเดียว น้องอิงจะเป็นคนบอกคนเดียว คนอื่นไม่บอก ไม่ได้ มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ ไม่เป็นภาระคนไทยแน่นอนจ้ะ คุณสุรวิทย์จึงบอกว่าเมื่อยังมีคดีค้างคาต้องกลับมาติดคุก แต่เมื่อฟังทักษิณพูด ดูราวกับว่าจะเดินกลับประเทศลงเครื่องบินมาเฉยๆ เมื่อไหร่ก็ได้ที่ลูกสาวสุดรักรับรู้คนเดียว โดยไม่มีตำรวจไปรออายัดตัวส่งเข้าคุก นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ทักษิณพูดนั้นได้มองข้ามช็อตไปแล้วว่าคดีต่างๆจะต้องหายไปหมดด้วย ดังนั้นทักษิณจะกลับบ้านมาเลี้ยงหลานแบบเท่ๆและทำประโยชน์ให้แก่ประเทศไทยอย่างที่คุยได้นั้น สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คืออัครบิ๊กมหาดีล รัฐบาลประยุทธ์จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้หรือ หรือว่าจะใช้เสียงข้างมากของสภาที่เคยพยายามทำมาแล้วในอดีต หรืออีกทางคือเรียกร้องให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ ตามพระราชบัญญัติรื้อฟื้นคดีอาญา ซึ่งยังไม่มีใครใช้กฎหมายฉบับนี้เพื่อรื้อฟื้นคดีใหม่ได้มาก่อน ถ้าทักษิณทำได้จะเป็นคนแรก แต่อย่าลืมว่าความพยายามในการนิรโทษกรรมให้ทักษิณนั้น เคยเป็นชนวนที่ทำให้ประชาชนออกมาชุมนุมใหญ่ จนกลายเป็นคลื่นมวลมหาประชาชนมาแล้วนะครับ และสุดท้ายก็จบลงด้วยการรัฐประหารนะครับ เพราะมีการใช้อำนาจมืดนำอาวุธสงครามมาปราบปรามผู้ชุมนุมจนทหารใช้เป็นเงื่อนไขในการยึดอำนาจ เพราะสิ่งที่ฝั่งระบอบทักษิณนำมาจัดการกับผู้ชุมนุมประท้วงตั้งแต่ยุคพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจนมาถึงยุคของกปปส.ก็คือการใช้อำนาจมืดมายิงถล่มด้วยอาวุธสงครามเพื่อให้เกิดความหวาดกลัว เวลาฝ่ายอ้างประชาธิปไตยเขาพูดถึงความรุนแรงของฝ่ายรัฐที่กระทำต่อคนเสื้อแดงคนเสื้อส้มสามนิ้วสามกีบ พวกเขาไม่เคยพูดถึงความรุนแรงของฝ่ายเขาที่ใช้อำนาจมืดกระทำต่อฝ่ายตรงข้ามเลย ตอนนั้นก็เหมือนตอนนี้ ที่พวกสนับสนุนทักษิณมองว่า พลังฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอลงแล้ว จำได้ว่าใบตองแห้งหรือนายอธิกิจแสวงสุขแห่ง Voice ที วี ลูกจ้างของพานทองแท้ก็ออกมาเยาะเย้ยหมิ่นแคลนพลังของฝ่ายตรงข้ามอย่างหนักว่ามันไม่มีไม่มีพลังแล้ว แต่พอจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ทักษิณเท่านั้นแหละ มีคนออกมาเต็มท้องถนนจนน่าจะมีปริมาณมากสุด นับตั้งแต่มีการชุมนุมประท้วงในเมืองไทยมา ตอนนี้อธิกิจก็พูดแบบนั้นอีก พลังฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้นอ่อนแรงแล้วคนไม่เอาประยุทธ์แล้ว พูดราวกับว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ของประเทศเปลี่ยนใจไปสนับสนุนฝ่ายอ้างฝ่ายที่อ้างตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไปหมดแล้ว ก็คงต้องรอดูต่อไปว่าถ้าจะนิรโทษกรรมให้ทักษิณเดินลอยชายกลับเข้าประเทศมาได้จริงๆจะมีมวลชนออกมาคัดค้านแบบมืดฟ้ามัวดินเหมือนเดิมหรือไม่ สุรวิทย์วีรวรรณบอกว่าการพูดว่าผมจะเป็นของขวัญให้คนไทยของทักษิณนั้น เป็นการประเมินคุณค่าของตัวเองอย่างสูงส่ง แน่นอนมีประชาชนจำนวนมากที่อยากได้ทักษิณเป็นของขวัญกลับมาบริหารประเทศ เพราะว่าปัจจุบันผนงรจตกม คนกลุ่มนี้ก็พูดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมด คุณสุรวิทย์บอกว่าแต่ก็มีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ที่อยากให้ทักษิณกลับมา แต่กลับมาแล้วติดคุก ต้องยอมรับว่ามีคนอีกจำนวนมากที่เชื่อว่าทักษิณไม่ผิด หมายถึงพวกเขาไม่เชื่อกระบวนการทางศาลไทยนั่นแหละ อธิกิจบอกว่าลึกลงไปทำไมทักษิณพูดอยากกลับบ้านทีไรต้องมีปัญหา โดยหลักการทักษิณเป็นนายกที่ถูกรัฐประหารถูกกระทำอย่างอยุติธรรมยัดเยียดคดีความติดคุกยึดทรัพย์ตัดสินลับหลังนับไม่ถ้วนจนคนขี้เกียจจำเพราะมองเป็นความอยุติธรรมซ้ำซากเป็นคนที่ถูกกระทำอย่างเลวร้ายที่สุดในประเทศนี้ แม้ไม่ได้ถูกเข่นฆ่าถูกคุมขังเหมือนคนเสื้อแดงก็เป็นความเลวร้ายอีกด้านจากจุดร่วมความอยุติธรรมเดียวกัน อธิกิจบอกว่าทักษิณจึงควรต้องได้กลับบ้าน โดยผ่านการต่อสู้ทวงคืนประชาธิปไตยลบล้างผลพวงรัฐประหารชำระสะสางความอยุติธรรม อันที่จริงพูดได้ว่าเป้าหมายของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยข้อหนึ่งก็คือทำลายโครงสร้างรัฐประหารตุลาการพิวัตร ทวงความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงและทักษิณ ซึ่งไม่ใช่แค่อภัยโทษ แต่ไต่สวนใหม่ล้างความผิดที่ถูกยัด คืนทรัพย์สินให้เขาไป ความเชื่อของอธิกิจนอกจากเชื่อว่าทักษิณไม่ผิด แต่เป็นเพราะศาลอยุติธรรมแล้ว นอกจากให้ทักษิณกลับบ้านแล้วยังต้องคืนความบริสุทธิ์และทรัพย์สินที่ถูกยึดกลับคืนให้ทักษิณและจัดการกับฝ่ายที่เล่นงานทักษิณด้วย ซึ่งก็เป็นทางที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะตัวทักษิณเองก็คงไม่ต้องการขนาดนั้น เพราะความคิดของอธิกิจก็คือการเอาคืนฝ่ายรัฐประหาร ไม่ใช่แค่คืนความยุติธรรมให้แก่ทักษิณ ซึ่งเป็นความคิดของพวกสุดโต่งที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งไม่รู้จบ แต่ความเชื่อแบบนี้คงไม่ใช่แค่อธิกิจที่เป็นสื่อชี้นำมวลชนของฝ่ายระบอบทักษิณเท่านั้นคนเสื้อแดงส่วนใหญ่ที่ยังรักทักษิณก็เชื่อว่าทักษิณไม่ผิดและถูกกลั่นแกล้งเช่นเดียวกัน คุณสุรวิทย์บอกว่าสังคมบ้านเรา จึงยังเป็นสองนักคราประชาธิปไตย ที่ฝ่ายสนับสนุนทักษิณมองว่า พวกเขามีความชอบธรรมเพราะมาจากการเลือกตั้งเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ในขณะที่ฝ่ายต่อต้านทักษิณนั้นเป็นพวกต่อต้านประชาธิปไตย แต่ต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าตัวเองยืนอยู่บนหนทางที่ถูกต้องแล้วอีกฝ่ายกำลังเดินบนหนทางที่ผิด ดูเหมือนตอนนี้ทักษิณจะมีอัตราเร่งในการกลับบ้านที่เร็วขึ้นและถี่ขึ้น เขาพูดเหมือนมั่นใจว่า ไม่มีอุปสรรคอะไรอีกแล้วที่จะขัดขวางเขา แน่นอนว่านอกจากการนิรโทษกรรมที่สุ่มเสี่ยงจะถูกขัดขวางจากมวลมหาประชาชนของอีกฝ่ายแล้ว เขายังมีช่องทางการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการเฉพาะตัว คุณสุรวิทย์วีรวรรณอ้างไปถึงนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติในฐานะนักกฎหมาย ที่ระบุว่าการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์ การขอพระราชทานอภัยโทษตัวผู้ขอพระราชทานจะต้องเข้ามาอยู่ในการคุ้มครองของรัฐก่อน จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการอภัยโทษ ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันหากไม่ได้รับการอภัยโทษอาจถูกขังยาวจนหมดโทษก็เป็นได้ กรณีอย่างนี้เป็นการขออภัยโทษเฉพาะตัวไม่เกี่ยวข้องกับการขออภัยโทษของคนทั่วไป คุณสุรวิทย์จึงบอกว่าการพูดเรื่องกลับบ้านบ่อยขึ้นของทักษิณนั้นคงจะมีทางออกอยู่ในใจตัวเองแล้ว และตั้งอยู่บนฐานที่คิดว่าตัวเขาเองเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคมไทย ไม่งั้นคนปกติคงไม่กล้าพูดหรอกว่าจะเอาตัวเองเป็นของขวัญให้แก่คนไทย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครไปให้ความหวังกับทักษิณเอาไว้ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นว่าจะได้กลับบ้านในเร็ววันนี้ แต่ไม่ว่าทักษิณจะกลับมาได้จริงไหมกลับมาอย่างไรทั้งคนเกลียดและคนรักต่างรอคอยให้ทักษิณได้กลับมาบ้านกันทั้งนั้น เพียงแต่จินตนาการของคนสองฝ่ายอาจจะต่างกันเท่านั้นเอง นี่คือ การชี้ชวนให้เราเห็นมุมมองที่สวนทางกัน เมื่อเราอยู่กันคนละฝั่งคนละฝ่าย มีอีกหลายเรื่องครับที่เป็นอย่างนี้ และแต่ละฝ่ายก็จะเห็นแค่ภาพเดียวภาพเดิม ตามความเชื่อของตัวเอง จนมองไม่เห็นภาพใหญ่ จนไม่สามารถวางยุทธศาสตร์การ รักษาบางสิ่งบางอย่างหรือการต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างให้แหลมคมขึ้นได้ และนับวันจะพัฒนาให้คนใช้อารมณ์มากกว่ายุทธศาสตร์ตรรกะความรู้ความคิด นี่คือสิ่งที่น่ากลัวครับ
จิตรกรออนแอร์